อะโน ว่ากันว่ารถโตโยต้า มอเตอร์ คอร์ปอเรชันแต่ละลำสามารถวิ่งจากกรุงเทพไปจนถึงดวงจันทร์ที่มีระยะทาง 384,400 กิโลเมตร หรือเท่ากับโลกเรียงต่อกัน 30 ดวงได้ถึง 3 เที่ยว โดยอนุเครื่องไม่พัง เชี่ยแม่งโคตรเทพ อะไรทำให้รถของโตโยต้าสามารถทำได้แบบนี้ และมาดูกันว่าเสือบรรลัยยนต์จะสามารถบรรลัยรถที่มีชื่อเสียงด้านความอึดถึกเถื่อนระดับนี้ได้หรือไม่ ขอเชิญติดตามรับชมได้ใน EP Avanza ไอ้อ้วนซ่าก้าวเดินที่ไม่ใช่ตัวตนของเสือ เอ็กสำเนียงยุ่นนี่มันแสบคอเรื่องเลยนะครับ <coughs> โอ้ยครับขอโทษครับผม อยากจะกล่าวไว้ข้างต้นนะครับที่ว่าพี่ต้าแกถึกกว่าไดฮาร์ดอันนี้เนี่ยผมเห็นมากับตาเลยครับ อย่างรถพี่กันนะครับขนส่งเจ้าประจำที่แกใช้วีโก้นะครับเกิน 400,000 โลไอวี่เพื่อนผมครับใช้โซลูร่าดดน้ำนะครับเกิน 300,000 โลใช้เป็น10 ปีใช้ไปจีบหญิงจนติดเลยนะครับมีลูกก็ไม่เห็นพังอะไรพี่คนหนึ่งครับผมเป็นผู้หญิงแกขับโดเรมอนครับน้ำหายเกลี้ยงเติมน้ำขับกลับบ้านเช้ามาทำงานได้อีกแถมไม่ต้องเข้าอู่ด้วยซ้ำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยรถมันถึงอะไรแบบนี้อย่างกับ หัวหน้าแก๊งแมงสาบเซนเซย่าอย่างฟินิกอิคิผู้ใช้ skill พี่ชายคนโตของแก๊งคงความตายมานักต่อนักแล้วจากบรรลัยจากอิมาริหรือ Honda Accord ท้ายก้อนเดียวเทคใหญ่กับไอมิดมิตซูบิชิอีคาวาง 4G 3 พังคาตีนมาแล้ว เฮ้ยผมก็คิดว่าแม่งเอ้ย รถแบบนี้คงไม่เหมาะกับเราอะแล้วแม่ผมก็เอือมระอากับบิลค่าซ่อมรถ ของผมนะครับที่มันงอกอยู่กับเห็ดหน้าฝน จนผมนะฮะต้องไถเงินแกนะครับเอาไปซื้อไวๆแดกประทังชีวิตผมรักพี่นกนะครับพี่ แม่ผมเลยไปปรึกษากับเพื่อนอาจารย์ที่สอนวิชาช่างยนต์ที่โรงเรียนแบบนี้ครับ อาจารย์คะมีรถอะไรทนทนบ้างคะที่ขับแล้วไม่พังคาตีนลูกดิฉันนะคะ โอ้โหอาจารย์แบบนี้ให้เขาขับเครื่องดีเซลไปเลยครับ กระบะโตโยต้าถึกจะตายอะครับ โอ้ยคือเห็นว่ามันไม่ชอบขับรถกระบะนะคะอาจารย์เพราะทรงมันแนวทรงเอค่ะอาจารย์อันนี้ก็กลัวตำรวจจะจับมันเห็นว่าเวลามันไปไหนโดนตรวจฉี่บ่อยกลัวมันจะเกมนะคะอาจารย์ โอ้โหงั้นอะไรก็ได้ครับที่เป็นของโตโยต้าเพราะว่า taxi อะฮะยังใช้โตโยต้าเลยอาจารย์ไปบอกเขานะครับว่าไอ้ต้าขับเอาไปใช้ยังไงก็ไม่พังครับ เนี่ย ป้ายแดงยิ่งดีนะครับจะได้ไม่แต่งเยอะ โอ้ยขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ โอ้โหจากนั้นแม่ก็มาปั่นผมยิกยิกยิกเลยครับอย่างกับผมเป็นจิ้งหรีดให้แกปั่นอย่างนั้นนะครับแกเสนอแบบนี้ครับ กูน่ะกลัวมึงตาย ไอ้สันขวาน ไอ้เด็กตลกแตกเพราะสันดานแบบมึงเนี่ย มึงขับเร็วๆแบบเนี้ยอีกอย่างนะ พอขับเร็วๆรถมึงก็พังพังขึ้นห้างก็ไม่ได้คาแงกอยู่กลางสี่แยกต้องดับเครื่องร้อนจะตายห่ารถห่าเหวอะไรวะห่อเป็นหมาต้องจอดพักเวลารถติด เอางี้เดี๋ยวกูดาวรถป้ายแดงให้ละกันวะมึงผ่อนเองนะ อ้าวดิวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับทำเอาสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยทีเดียวทีนี้ ก็เข้ากระบวนการหารถแบบเสือๆอีกแล้วนะครับก็คือ 1กำหนด condition ครับ condition ผมคือผ่อนไม่เกินเดือนละ 8,000 และต้องเกียร์ดาเท่านั้นนะครับผม ส่วนของแม่ผมคือต้องขึ้นห้างตั้งหัวเสงธนบุรีโดยที่ท้องไม่ติดและลุยน้ำท่วมกทมได้ ช่วงนั้นนะครับผมกับแม่ยังหลอนเรื่องน้ำท่วมปี 54 อยู่เลยครับและที่สำคัญนะครับต้องมีที่ว่างนะครับให้หมาสุดที่รักนั่งไปหาหมอได้แม่งเอ้ยแม่ผมเปหมาที่รถรักกว่าลูกอีก สัตว์ แม่งไม่ต้องผ่อนแต่นั่งฟรีแล้วก็หอนอ่าววู แถมถึงบ้านได้แดกลูกชิ้นเป็นค่าจ้างไปหาหมอส่วนกูต้องตุเลงตุเลงตุเลงขับรถ ไปล้างรถจ่ายค่าล้างรถเองอีกแม่งเอ้ย เอาละครับไอ้ผมก็หาอยู่นานนะครับจนหวยมาออกที่ Avanza ตัวปี 2013 ป้ายแดงเกียร์ตาออกรถ MPV ประชดแม่แม่งไปเลย เอาละครับยกสูงสูง ลุยน้ำได้แน่นอนอีกอย่างใจผมแม่งก็อยากรู้นักนะครับว่าป้ายแดงพี่ต้ามันจะทานตีนผมได้ไหมเลยเอาก็เอาวะ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะผมออกตัวไว้ก่อนไม่ใช่ว่าผมจะตะบี้ตะบันสร้างสถิติบรรลัยรถนะครับผมเองอ่ะถนอมรถนะครับเข้าเช็คทุกรอบนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอไปติดแก๊สแล้วยิ่งต้องดูแลฮะแต่สุดท้ายก็38เดือนเท่านั้นครับผมก็โยนมันเข้าเต็นท์เทรดเอาเทียน่า J31 มาใช้เลย เอาละครับเรามาเข้าเรื่องไอ้อ้วนซ่ากันเถอะครับผม